ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของครม.เขามีการเห็นชอบคือต้องบอกว่าคือก่อนที่จะมีการยุบสภา
ครับ
คือครม.ชุดนี้เขามีการอนุมัติงบตรงนี้แล้วก็เคาะเรื่องของประเด็นนี้ออกมาแล้วนั่นก็คือเรื่องของการที่จะจ้างผลิต
อืม
ดิจิทัล Content บริษัทไทยนะคะวงเงินห้าล้านบาทขึ้นไปแล้วก็รับเงินคืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมการจ้างงานแล้วก็สร้างรายได้เข้าประเทศไทยนั่นเองนะคะโดยทางคณะรัฐมนตรีมีมติก่อนที่จะมีการยุบสภานะคะเขามีการเห็นชอบอนุมัติหลักการมาตรการส่งเสริมการจ้างผลิต Content ของต่างชาติตามที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมได้มีการเสนอเพื่อส่งเสริมให้เกิดการกระตุ้นการสร้างรายได้จากต่างประเทศผ่านการจ้างงานให้ผู้ประกอบการไทยผลิตดิจิทัล Content ส่งเสริมศักยภาพและความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการไทยในระดับนานาชาติเป็นการจ้างในแรงงานไทยนะคะเพื่อที่จะพัฒนาทักษะแลกเปลี่ยนองค์ความรู้แล้วก็ดึงดูดการลงทุนในประเทศไทยให้มากขึ้นทำให้ประเทศไทยเป็นหมุดหมายในการจ้างงานหลักในอุตสาหกรรม โดยบริษัทต่างชาติที่ต้องการจ้างผลิตดิจิทัล Content ต้องเป็นบริษัทที่มีสัญญาจ้างบริษัทไทยวงเงินตั้งแต่ห้าล้านบาทขึ้นไปต่อสัญญาและผู้ประกอบการไทยที่รับจ้างผลิตดิจิทัล Content ต้องเป็นนิติบุคคลด้านแอนิเมชันนะคะด้าน Visual Effect แล้วก็เป็นงานหลังการผลิตหรือว่า Post Production นั่นเองนะคะแล้วก็การตัดต่อภาพเสียงเหล่านี้นะคะซึ่งก็มีผู้ถือหุ้นแล้วก็กรรมการกึ่งหนึ่งต้องเป็นคนไทย
อืม
เปิดกิจการไม่น้อยกว่าสองปี
ครับ
มีค่าใช้จ่ายจ้างพนักงานไทยไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบแล้วก็สำนักงานตั้งอยู่ในประเทศไทยโดยบริษัทต่างชาตินั้นจะได้รับสิทธิประโยชน์เป็นเงินสนับสนุนร้อยละยี่สิบของค่าจ้างทั้งนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรมได้ประมาณวงเงินที่จะขอรับการจัดสรรงบประมาณต่อปีปีละห้าร้อยล้านบาทโดยในปีงบประมาณหน้าก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะขอรับการจัดสรรงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นวงเงินสองร้อยล้านบาทและในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นไปนะคะจะขอรับการจัดสรรจากงบประมาณรายจ่ายเงินประจำปีวงเงินห้าร้อยล้านบาทต่อปีนั่นเองนะคะก็ต้องเป็นบริษัทที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยนะคะแล้วก็มีมีการจ้างคนไทยด้วยพอมาจ้างเนี่ยก็จะมีเงินคืนให้กับต่างชาติด้วยนะคะ
ครับ อืมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งมติดีๆนะครับสำหรับครอบคลุมในเรื่องของการจ้างงานนั่นเอง